ไปฉันเพล นะครับ ที่งานบำเพ็ญกุศลศพนะครับ ท่าน อาจารย์ มหาสมพร
โควิดโควิดมา
นอ บะ ชันเนาะ บาทหน่อย
ตอนแรก รัฐบาลก็ปันทุกข์โอ้โห มัดหมุนต่อ พอมัดหมุนต่อก็ เรื่องเราโชว์เราก็บานโควิดมาปันสุขครบสรก
อืม
บานมาสรกมวยมาสรกปี
ไป ฉันเพล
บินรัฐมาทุกบานบุญ
บาท โอ้โหใครเตอ
สองไม้ตรนามันมีโรคโควิดโรควิกจอก
นี่เตอ <laughs> คนดังครับคนดังเอ
กจอกจริงๆ
ช่างโดะช่างโดะงวดนี้ได้เลขอะไรแล้ว
แต่เรา ให้สิกู
ยังยังยังเหรอ
ที่เจอแต่โยมนะมันเจอลูก รอบแรกมือเท่า เราไม่ทิ้งกัน เราไม่ทิ้งกัน จะนึกจะโทษเลยแต่มันทิ้งกู ไปกันมาแต่โครงการไม่ทิ้งกันแต่มันทิ้งกูนะ แต่จริงๆไม่ทิ้งกูเด้ เราไม่ทิ้งกันแต่มันทิ้ง
เข้าแถวเข้าแถวเออเป็นแถว
เราเป็นที่เนี่ย เจอที่เจอที่เราเอง โยตัวที่เนี่ยเราจะ
อันนี้ก็ กำลังจะเดิน ผ่าน สระน้ำเก่าของ หมู่บ้านพันศรีป่ายาวครับ ถือว่าเป็น น้ำ ประปาที่ ใช้ เราเลี้ยงบ้านพันศรีป่ายาว โคกเจริญได้ดีมากครับเป็นสระ สระเก่า
ที่เราลูกเจ้าลูก ใจ ให้ยกมือ
เป็นบรรยากาศค่อนข้างจะ น่าดูน่าชม เหมือนกันนะครับ